SM Auto Car สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีของดีราคาถูกนะครับผมเป็นรถตลาดนะครับผมเจ้า Honda City นะครับเป็นตัวท็อปเลยมือเดียวป้ายแดงนะครับผมก็ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับติดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ผมนำหารถสวยๆดีๆมานำเสนอนะครับขอบคุณครับครับคันนี้นะครับเป็น City นะครับผม 1.5 SV ตัวท็อปเกียร์ออโต้นะครับผมรถสีขาวมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วนะครับเพื่อความสวยงามนะครับรถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมไฟหน้าฝั่งด้านซ้ายตัวรถก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปครับไฟหน้าเดิมใสนะครับผมไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับมีครบเลยนะครับกันชนนะครับผมมีชุดแต่งรอบคันนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับเป็นตัว minor change แล้วนะครับแล้วก็ไฟฝั่งด้านขวาตัวรถครับสวยๆนะครับผมไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับ ไฟตัดหมอกด้านขวาครับผมสวยๆเลยนะครับ สีขาวครับผมบางเดิมทั้งคันนะครับไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยติดแก๊สติดไมล์น้อยราคาไม่แพงแสนกว่าบาทครับคันนี้ผมมาทำเป็นไฮไลท์ช่องเลยนะครับที่แรกจะตั้ง200,000กว่านะครับผมตอนนี้ลดไปเลยนะครับผมไม่ต้องต่อกันเลยคือให้ราคาพิเศษเลยนะครับผมทะเบียน1กก9287กรุงเทพมหานครนะครับ ฝั่งด้านซ้ายตัวรถนะครับผมแก้มบางนะครับผม ไฟเลี้ยวหูนะครับผมมีให้ครับบ่งบอกถึงตัวท็อปนะครับผม กระจก Honda ภาษี15 ตุลา67นะครับผมยังไม่ขาดนะครับผมส่วนกระจกนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยร้าวนะครับผมฟิล์ม 60% รอบคันนะครับผมตัวรถยังได้บางเดิมอยู่แก้มฝั่งซ้ายนะครับผมมีรอยแต้มสีตรงนี้นิดนึงนะครับ ประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายสะโพกนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผม ตัวรถยังได้บางเดิมอยู่เสาต่างๆนะครับผม ตัวหลังคานะครับผมไม่มีซีดนะครับผมหลังคายังได้บางเดิมอยู่นะครับผมไม่มีลักยิ้มนะครับ มีคิ้วกันศาสตร์ของซิตี้มาให้นะครับผมนะฮะมือจับเป็นโครเมียมนะครับผมมิติเส้นสายตัวรถตัวถังรถยังดูสวยงามแม็กศูนย์นะครับคันนี้นะครับเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยแม็กศูนย์ของ Honda เลยนะครับผมคันนี้รัดด้วยยาง 18555 R16 ขอบ16นะครับผมยาง Bridgestone นะครับ ปี 2022 ครับผม ยางยี่ห้อ Bridgestone นะครับดอกยางก็เหลือแบบเยอะมากครับผม 90% เลยนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับมิติเส้นสายตัวถังรถสวยมากนะครับ แม็กศูนย์นะครับผมแม็กเหมือนกันหมดเลยนะฮะสี่วงยางเหมือนกันนะครับสี่เส้นนะครับของ Bridgestone นะครับ รถสวยมากนะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานไซส์ขนาดเล็ก นะครับผมเครื่อง 1.5 ครับแนะนำคันนี้เลยนะครับชุดแต่งรอบคันเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะครับผมโลโก้ City Honda iVTEC นะครับผมมีให้ครบหมดเลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับผมสีดำสีขาวตัดดำนะครับมีไฟทับทิมนะครับสวยๆเลยนะครับ กระจกด้านหลังเป็นของ Honda อยู่ครับผมอันนี้เลข2ครับบ่งบอกถึง 2012 นะครับผม ยังไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกไม่เคยโดนชนนะฮะถัดมาเรามาดูสะโพกฝั่งด้านขวาครับผมบางเดิมเช่นกันนะครับ บางหมดเลยนะครับ ดูหลังขวานะครับ หน้าขวาครับแก้มขวาครับ นะฮะยางครับอัลลอยแม็กอัลลอยครับผม185 55 R16 นะครับผม2022นะครับผมมาเซตเดียวกันเลยนะครับผมยี่ห้อ Bridgestone นะครับ โอเคครับถัดมาเรามาดูภายในบ้างนะครับ กุญแจนะครับเป็นรีโมทนะครับผมมีให้2ดอกนะครับอีกดอกหนึ่งเป็นธรรมดาดอกนี้จะเป็นกุญแจหลักนะครับเป็นแบบรีโมทนะครับเซ็นทรัลล็อกรีโมทนะครับใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้านะครับฟิล์มเป็นของยี่ห้อไฮคูนะครับผมขึ้นสุดลงสุดนะครับ 60% รอบคันนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับภายในสวยสะอาดนะครับผมพรมซิตี้นะครับผมอยู่ครบเลยนะพวงมาลัยแบบสปอร์ต Honda นะครับผมนะฮะเป็น multifunction นะครับผมมี ABS มี Airbag นะครับเรทมาอยู่ที่ 127,000 นะครับผม Airbag มีให้คู่หน้านะครับฝั่งซ้ายนะครับคอนโซลสวยๆสีดำเลยภายในดำหรูหราสปอร์ตนะครับเป็นแบบ paddle shift นะครับผมเป็นแบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย นะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะครับผมวิทยุนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะเกียร์นะครับผมเป็นแบบออโต้เป็นแบบ4 speed เกียร์ธรรมดา4 speed นะครับเบรกมือนะครับดึงนิดเดียวล็อกเลยนะครับ ตัว บังแดดนะครับผมกระจก สามารถใช้งานได้ปกตินะครับไฟ2แผนที่ครับติดหมดนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้หมดนะครับ คอนโซลสวยๆครับผม นะฮะ ตัวสวิตช์นะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผม พับ ซ้ายขวานะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวท็อปจะมี tweeter ให้ด้วยนะครับผมลำโพง tweeter เสียงแหลมนะคู่หน้าให้เลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เสาบีฝั่งด้านขวานะครับผมไม่เคยถอดนะครับผมน็อตเดิมนะครับผมไม่เคยถอดสติกเกอร์เลเวลนะครับผม scuff plate นะครับผมอยู่ครบเลยนะครับ เบาะหนังแท้ครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับผม ถัดไปเรามาดูผู้โดยสารด้านหลัง ด้านขวานะครับผมแผงประตูครับสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับกดสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ฟิล์ม 60% รอบคันนะครับผมไฮคูนะครับผมเบาะหนังตึงๆครับด้านหลังครับไม่มีฉีกขาดนะครับผม ผ้ายางครับผมของ Honda นะครับ City ตรงรุ่นเลยนะครับอยู่ครบแล้วก็พรมก็อยู่ครบนะครับ belt นะครับผม belt 2012 นะครับผมนี่ลูกค้าไปดูรถดูตรงนี้ด้วยนะครับบางทีรถ 2012 belt 2008 นี่ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ปี 2012 จด 2012 นะเห็นไหมเลขตรงนี้นะครับผมเดือน 8 2012 ครับวันที่ผลิตรถรุ่นนี้ออกมานะครับ ด้านหลังก็มีกระเป๋าหลังจิงโจ้ครับผมมาให้ ผู้หลังนะครับ เพดานนะครับผมไม่มีเลอะนะครับผมไม่มีเลอะกาแฟนะครับสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยๆเลยนะครับไม่มีเลอะนะครับ นะฮะไฟห้องโดยสารนะครับติดปกตินะครับ เบาะหลังก็จะมีที่พักแขนมาให้นะครับผมวางแก้วได้นะครับ นะฮะอันนี้โดยรวมนะครับผมให้ดูโดยรวมภายในนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะรถ Honda City คันนี้นะครับผมเป็น 1.5 SV ตัวท็อปเกียร์ออโต้นะครับได้รถสวยมือเดียวป้ายแดงเรทมาอยู่ที่ 127,000 ไม่เคยติดแก๊สครับผมรถเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับ full service ครบนะครับกุญแจรีโมทนะครับผมมี 1 ดอกแล้วก็กุญแจสำรองอีก 1 ดอกนะครับสนใจดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือจะ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ 282559 หมายเลขโทรศัพท์หมายเลขเดียวกับ ID Line นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็ทักไปที่ทางเพจ SM AUTO CAR ก็ได้นะครับมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผมใครสนใจนะครับนำรถเก่ามาแลกรถทางร้านได้นะครับผมได้ส่วนลดพิเศษเลยนะครับครับดูรถได้ทุกวันนะฮะที่บ้านผมเลยนะฮะที่อำเภอบางบัวทองนะครับผมสนใจหรือใจร้อนโทรได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อครับถัดมาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับเปิดมาปุ๊บเด้งเลยนะฮะสปริงยังคงใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับผมเริ่มจากหัวน็อตนะครับผมด้านหลังหัวน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับมีแผ่นซับเสียงมาให้ด้วยนะครับผมเป็นพรมสักหลาดนะครับ พรมสักหลาดยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผมไม่มีฉีกขาดไม่มีย่นนะครับ อันนี้พับเบาะได้นะครับผม60-40นะฮะเดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะครับด้านหลังนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถไซส์เล็กไซส์ S นะครับแต่สามารถวางกระเป๋าเดินทางจุๆเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะจุหลายลิตรเลยนะครับ ล้อไหลนะครับผมก็จะมีมาให้นะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอย่างเช่นแม่แรงนะครับพวกประแจนะยังอยู่ครบนะครับผมล้อไหลอยู่ครบนะครับผมไม่มีรู ติดตั้งแก๊สนะครับผมตัวถังไม่มีผุนะครับกาวเดิมของโรงงานของเขาเลยนะครับผมมุมไฟฝั่งด้านขวานะครับมีสติกเกอร์อยู่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบครับผมรางน้ำยังสวยอยู่นะครับอันนี้ฝั่งด้านขวาถัดมาฝั่งด้านซ้ายครับผมเดิมๆทั้งหมดนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับคันนี้โครงสร้าง warranty นะครับไม่มีชน 100% นะครับ ถ้าชนตรงไหนอย่างไรผมจะบอกให้ทราบนะครับผม ถังน้ำมันแบบนี้เป็นรุ่นปุ่มกดนะครับผมรองรับน้ำมันนะครับผม E20 นะครับผมแก๊สโซฮอล์9195ได้เลยนะครับ ถัดมาเรามาดูหลังซ้ายครับผมแผงประตูสีดำสีสวยเลยนะครับ นี่นะครับเวลาเราพับเบาะเราก็ดึงตรงนี้มานะครับผมฝั่งนี้จะเป็น60นะครับ ถัดฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งด้านขวาจะเป็น40นะครับผมสามารถวางของสัมภาระหรือชิ้นยาวได้เลยนะครับผม Honda City ตัวท็อปนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถัดไปเรามาดูหน้าด้านซ้ายผู้โดยสารนะครับ แผงประตูสวยเช่นเคยแผงประตูสวยๆนะครับผมเบาะหน้าผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับผมสวยๆนะครับผมไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ พยางนะครับซิตี้นะครับอยู่ครบนะครับพรมอยู่ครบนะครับภายในสวยสะอาดนะครับไม่เลอะไม่สกปรกนะครับผมเช็ดล้างทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งด้านซ้ายครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับอันนี้จะเป็นเพจนะครับผมตัวถังรถตัวถัง serial number นะครับผมแล้วก็รหัสนะครับเครื่องยนต์เป็น 1,500 ก็เป็น L15 นะครับผมเลขเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจสอบกันข้างหน้านะครับอันนี้เดิมหมดเลยนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่นะครับรถไม่มีชนนะครับ นี่นะครับผมซอกด้านในนู้นนะฮะเดิมหมดเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ L15 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมอุปกรณ์ภายในนะครับผมพวกกล่องไฟสายไฟต่างๆของฟิวส์นะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับผมไม่กรอบไม่แตกนะครับผมก็มาเริ่มจากโครงสร้างหัวน็อตนะครับผมฝากระโปรงมีการถอดมานะครับผมแก้มฝั่งด้านขวาไม่มีถอดนะครับอันนี้สีถลอกนะครับผม แก้มเดิมหมดเลยนะครับไม่มีแกะนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับผม นะฮะยางแท่นเครื่องสวยๆชาติสวยๆนะเครื่องแห้งๆนะครับผมไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไม่มีการเจาะท่อรั่วไม่ดีนะครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์เป็น L15A นะเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมรหัสของเขานะครับ197ส่วนเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับ คู่นะครับผมแบตเตอรี่ปี65นะครับผมนี่นะครับ คานหน้าเดิมครับผมฝั่งด้านซ้ายแล้วนะครับน็อตนะครับผมไม่มีขยับนะครับอันนี้น็อตสีถลอกเฉยๆนะฮะเดิมหมดนะครับ นี่ฮะอันนี้ไม่มีขยับเลยนะมีแค่ขยับตรงฝากระโปรงนะที่ผมสังเกตดูนะครับผมแล้วก็เลเวลตัวสติ๊กเกอร์ของฝากระโปรงนะครับผมยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์นะครับผมอยู่ครบหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับผม Honda นะครับ iVTEC นะ 1,500 cc ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย เครื่องยนต์ก็สตาร์ททีเดียวครั้งเดียวติดเลยนะครับผม อันนี้บอกเลยว่าใครซื้อไปก็ใช้ยาวครับผมน้ำมันเครื่องนะครับผมหลังจากคลิปที่ท่านดูคลิปนี้ไปแล้วผมถ่ายแล้วนะครับพอดีผมรีวิวก่อนแล้วค่อยเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องทีหลังนะครับผมเป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์นะครับผม10,000 กิโลนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ทุกคันเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราไปฟังเสียงปลายท่อกันนะครับเครื่องยนต์ยังเป็นสถานะคูลอยู่ก็คือเครื่องยนต์เย็นนะสีฟ้านะครับผมยังไม่ลดไปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงปลายท่อก่อนนะครับผมเพื่อบ่งบอกยืนยันว่าเครื่องยนต์ทำงาน ดีเดินเรียบนะครับผมวาล์วไม่ยันนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้านี่น้ำออกท่อเลยนะครับผมอันนี้ก็มีการขับเคลื่อนมาแล้วแล้วก็เป็นช่วงเย็นนะครับผมยังอากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมก็เลยไม่มีน้ำหรือไม่มีไอออกมานะครับ นิ่งเลยครับผม ไม่มีสวิงไม่มีกระพือเบาทำงานปกติเครื่องยนต์เดินเต็มสูบสี่สูบเลยนะครับ ถัดไปเราไปดูภายในนะครับ พวกสัญลักษณ์ error อย่างเช่นพวก ABS Airbag นะครับผมไม่มีโชว์ไฟเครื่องยนต์นะสถานะไม่มีโชว์นะครับผมนะครับสถานะความเย็นนะครับลดลงไปแล้วนะครับผมตัวเครื่องหมายตกใจนั่นคือเบรกมือนะครับเดี๋ยวผมเอาลงนะครับนี่นะครับตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับผมเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะครับ ครับผม เครื่องยนต์ก็อัตราเร่งดีนะครับผมตอบสนองไวนะครับผมนิ่งๆเลยรอบ900รอบนะครับผมไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับแอร์เย็นครับผม นะครับ อันนี้เป็นปุ่มน้ำยาแอร์นะครับผมแอร์เย็นนะครับผม มี4 speed ครับผมมีเบอร์4นะครับเบอร์3 2 1ก็ติดใช้งานได้ปกตินะครับผม ช่องใส่ USB นะครับผมด้านในนะครับผมนะครับบางคนไม่รู้นะครับ รุ่นนี้จะสามารถใส่ USB ได้ไฟพามาครับผมใช้งานได้หมดแต่ดังนะครับผมเดี๋ยวเราไป test ไฟด้วยนะครับผมไฟหน้าไฟตัดหมอกต่างๆนะครับผม ทุกอย่างคือติดหมดเลยนะครับผมนะฮะเกียร์นะครับผมใส่ R ถอยหลัง D เดินหน้าได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับผมเกียร์ดีนะครับ นะฮะโอเคครับเดี๋ยวที่นี้ผมพาไปดูภายนอกกันนะครับ เปิดไฟให้ดูแล้วนะครับ test แต่นะครับ test ระบบไฟไฟพาหมากนะฮะกระจกเลี้ยวฝั่งด้านขวาติดนะครับไฟหน้านะครับผม ไฟพาหมากนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับผมติดสมบูรณ์หมดนะครับไม่มีตรงไหนที่ไม่ติดนะฮะนี่ติดหมดนะครับ ถัดมาเราจะไปดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ไฟท้ายนะไฟผ่าหมากติดหมดเลยนะครับแล้วก็ไฟสองแผ่นป้ายทะเบียนนะครับผมติดนะครับ ครบหมดเลยสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับผมเบิ้ลเมื่อกี้นะฮะมีน้ำออกแล้วนะแต่กล้องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ น้ำออกท่อแล้วนะครับนะฮะ ก็อันนี้ก็ มาสรุปกันเลยนะครับผมก็ขอเปิดราคาค่าตัวของเจ้า Honda City 1.5 SV ตัวท็อปคันนี้นะครับผมเรทไมล์อยู่ที่ 127,000 มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สนะครับผมอยู่ที่ 198,000 นะครับที่แรกใจผมอยากตั้งสัก 220,000 230,000 นะครับแต่คันนี้ผมขอเป็นไฮไลท์แล้วกันคืนกำไรให้กับ FC หรือนะครับคนที่มาหารุ่นนี้อยู่ search ขึ้นมาแล้วขึ้นนะครับผม Honda City คันนี้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเพราะว่าได้รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับก็ยังไงวันนี้ขอฝากไว้ด้วยกันก่อนจะไปครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถสวยๆดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย